ใครๆเขาก็บอกว่าเราอะเป็นเด็กดื้อ
พูดกับพ่อให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง
โตแล้วนะ ยังทำตัวเป็นเด็กเล็ก ๆ ไปได้
ก็หนูทำตัวแบบนี้ถึงไม่มีใครอยากเล่นด้วย
จริงๆ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเจอคำพูดแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยกระทบกระเทือนต่อจิตใจแน่ๆครับ แล้วยิ่งลูกนะครับ ถ้าโดนแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อ self-esteem จะส่งผลกระทบต่อสัมพันธภาพนะครับ ดังนั้นหมอเลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยลองให้ความสำคัญกับเรื่องอารมณ์ให้มากขึ้นนะครับ พอเราเข้าใจอารมณ์ของเด็กๆ แล้วเนี่ยสิ่งถัดมาก็คือการฟังอย่างใส่ใจครับ เมื่อฝ่ายหนึ่งพูดอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นคนฟังครับ
ค่ะ
ข้อที่สองนะครับ มีการมองหน้าสบตา ภาษากายเป็นเรื่องสำคัญครับ เรายิ้มลูกจะรับรู้ได้ว่าพ่อแม่กำลังรับฟังและเข้าใจเขาอยู่ครับ ข้อที่สามครับ รับฟังอย่างตั้งใจไม่พูดแทรกในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ คือใช้คำพูดที่แสดงถึงความเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึก มากกว่าการเข้าใจเพียงแค่เนื้อหาครับ
ฟังอย่างตั้งใจแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากพูดล่ะคะจะมีการสื่อสารยังไงให้พูดแล้วลูกอยากฟังคะคุณหมอ
PAMA message นะครับ จะขึ้นต้นด้วยประโยคที่ผู้พูดเนี่ยเป็นประธานของประโยค เช่น ถ้าคนพูดคนนั้นเป็นคุณพ่อ เป็นคุณแม่ ก็จะขึ้นต้นด้วยประโยคว่าพ่อหรือแม่
ค่ะ
แล้วตามด้วยความรู้สึก เช่น ดีใจ เสียใจ โมโห ชอบนะครับ แล้วตามด้วยความต้องการที่อยากจะให้ลูกทำสิ่งนั้นๆ
เฮ้ยอะไรอะคะแม่ แม่ซื้ออะไรมา
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะดูแม่อยากเห็นหนูเก็บเสื้อผ้าใส่ตะกร้าก่อนจ้ะ
เดี๋ยวค่อยเก็บไม่ได้หรอคะแม่
ไม่เอา แม่จะรู้สึกดีมาก ถ้าเห็นหนูเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดตรงเนี้ยใส่ตะกร้าก่อนนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
เพียงเท่านี้นะครับ ลูกก็จะเข้าใจนะครับว่าพ่อแม่อยากจะสื่อสารอะไรให้เขารับทราบ แล้วเขาเองเขาก็จะรู้ว่าการสื่อสารเหล่านั้นเนี่ยต้องการให้เขาทำอะไร และแบบที่สองนะครับคือการสื่อสารแบบลูก message ครับ การสื่อสารแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเขากำลังถูกโจมตีหรือพุ่งเป้านะครับ แกรีบมาช่วยแม่ขายของเดี๋ยวนี้เลยนะ มัวชักช้าโอ้เออยู่ได้ทำไมถึงเป็นเด็กแบบนี้นะ แบบสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่าเขา message ครับ ดึงเอาบุคคลที่สามอะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สอง คนที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยมาเกี่ยวข้องในบทสนทนาทำให้เกิดการเปรียบเทียบโดยที่ไม่จำเป็น ลูกอะไปเล่นเกมที่ร้านหน้าปากซอยบ่อยๆทำไมไม่ทำตามอย่างน้องข้างบ้านเขาบ้าง เขาขยันอ่านหนังสือทุกวัน จะเห็นเลยนะครับว่าเขา message เนี่ยมีผลต่อจิตใจจริง ๆ ครับ
หวังว่าคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้ปกครองนะคะ จะได้ประโยชน์และก็ใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันค่ะ